สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ จะขอรีวิวเมนูตัวใหม่นะครับ มี optical นะครับ มี fiber optic นะครับตัวนี้ จอรุ่นนี้เป็น 1280 คูณ 720 นะฮะ DSP built-in นะครับ ใส่ซิม 4G ได้ Wi-Fi 5G ได้นะครับ แล้วก็ตัวสเปคเป็น 2 CPU 8 core นะฮะ RAM 464 นะครับ ตัวนี้คุ้มค่าฮะ2 CPU 8 core นะครับ มี CarPlay Android Auto นะครับ แบบเสียบสายทั้งคู่นะฮะรุ่นนี้นะครับ YouTube Google Map สั่งงานเสียงสมบูรณ์นะครับ บริษัทฮาไม่จำกัด ตอบสนองไวมากนะฮะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
DSP built-in นะครับ รุ่นนี้จะไม่มี AV out นะครับ ถ้าจะใส่ AV out จอหลังเพิ่มกล่องตัวนี้นะครับ ขายแยกนะฮะตัวนี้ ราคาจอย่อมเยาวนะครับ ไม่ถึงหมื่นนะสเปคนี้รวดเร็วมากนะครับ ได้จอ QLED นะฮะ จุกได้ไทยทีวีออนไลน์ 2 จอได้นะครับ สั่งงานด้วยเสียงรวดเร็วนะฮะ แรม 464 7862 นะครับ
แต่รักจากใจเสมอ
ทีวีออนไลน์นะฮะ วิดีโอภาพชัดมากครับตัวนี้
我想我应该抬起头走，
บลูทูธได้นะฮะ
被委婉的是在找理由，
Google Map นะฮะ
都不根本不是我风格。
แบ่ง 2 จอได้นะครับ
空空才发现有空回首，我看到了风的颜色。
สุดยอดนะครับตัวนี้ เมกะบางนา ตอบสนองไวนะครับ ในชุดใส่ซิม 4G ได้ด้วยนะครับ ชุดเคเบิลนะครับ ใส่ซิม 4G ได้นะฮะนะครับใส่ซิมการ์ดได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi 5G ได้นะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้มี 9 นิ้ว 10 นิ้วนะครับ จอ 1280 นะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ